สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำลอดช่องใบเตยกินกันนะคะเลยว่าสูตรนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
บอก ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำน้ำกะทิของเขาก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป 50 กรัม แล้วตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยคนให้ละลายเข้าหากันนะคะ พอน้ำตาลปี๊บละลายนะคะ เราก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวอีก 50 กรัมค่ะ เกลืออีก 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้มันละลายเข้ากันหมด แล้วก็ตามด้วยกะทินะคะ อันนี้แม่จะใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ เป็นหัวกะทิล้วนๆนะคะ
เตรียมในส่วนของลอดช่อง
ใบเตยประมาณ 20 ใบ
เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะได้ปั่นง่ายขึ้น
เคล็ดลับที่จะทำให้ลอดช่องเรามีสีเขียวสด
แนะนำให้เพื่อนๆใส่ดอกอัญชันไปสัก 2-3 ดอก
เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของสีใบเตยน้ำปูนใสลงไปประมาณ
ใส่
1,200 กรัม ปั่นทุกอย่างให้ละเอียดแล้วก็นำมากรองให้เรียบร้อยผสมก็จะมีแป้งมัน
ส่วน
50 กรัม แป้งข้าวเจ้า 70 กรัม ใบเตยที่ผสมกับน้ำปูนใส 1,200 กรัม แป้งให้ละลายแล้วก็ใส่น้ำทีละนิดนะคะ พอละลายหมดแล้วก็เทส่วนผสมลงไปหมดเลย แล้วก็นำไปกรองอีกรอบนึงนะคะแป้งที่เราได้นะคะ
นำ
ไปกวนในไฟกลางเนื้อของแป้งมีความเหนียวแต่ไม่เหนียวมากนะคะ
จน
ก็จะประมาณนี้ค่ะ พอได้แป้งเราก็ไปบีบใส่ภาชนะที่ทำการบีบลอดช่องนะคะ แต่วันนี้แม่ไม่มีแม่ก็ใช้เป็นกระชอนที่มีรูนะคะ บีบใส่กับน้ำเย็นที่เราแช่ไว้กับน้ำแข็งนะคะ เขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อน มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟใส่น้ำกะทิลงไป เติมน้ำแข็งเล็กน้อย อยากจะบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ